ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ชมนะครับรูปภาพเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมอันนี้ออกที่เขาวงพระจันทร์นะครับ อันนี้เป็นยุคต้นๆเลยนะครับผมนี่ผมได้มาจากตลาดขายของเก่านะครับผมถ้าใครดูใน stream ก็จะเห็นนะครับผมผมได้มาเท่าไหร่นะครับนี่ อันนี้ผมแกะกระจกออกนะครับผมจะได้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับบริเวณด้านหลังนะครับผมนี่ครับสภาพเดิมๆเลยนะครับผมอย่างเงี้ยนะครับ ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับผมยังไม่ได้ซ่อมนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จะเก็บไว้อย่างนี้ ครับสำหรับรูปภาพเจ้าแม่กวนอิมนี่นะครับผมเคยเจอสองครั้งในชีวิตนะครับผมครั้งแรกนี่ผมเจอกับอากงนะครับผมนี่ครับอย่างนี้เลยนะครับ รูปนี้เลยนะครับ แต่ได้ถูกขโมยไปนะครับเพราะเขารู้ว่ามันมีราคานะครับ รูปนี้ ครับและครั้งที่สองนี่ก็เจอในตลาดเก่าเนี่ยครับผมผมเลยได้มาครับ อันนี้ดีใจมากเลยนะครับผมที่ได้มา ครับสำหรับราคาที่เล่นหากันนี่บอกได้เลยว่าหลายใบเทานะครับผมสำหรับคนขายของเก่ารูปเก่าๆนี่จะรู้นะครับ ถ้าเห็นรูปนี้ จะชอบเลยนะครับผมถ้าบางคนก็ไม่รู้ก็ อย่างว่าครับผมความรู้นี่สะสมไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ถ้าเพื่อนๆเจอนี่เก็บนะครับผมผมบอกให้ว่ามีราคานะครับ แล้วก็หายากนะครับผมผมเลยมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเผื่อๆใครได้เจอนะครับผม ครับผมตามนี้เลยนะครับผม ขอบคุณนะครับ